ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ นี่เมนูแซ่บๆครับมื้อนี้เป็นเมนูส้มตีนงัวพี่น้องพอดำเอามาเฮ็ดต้มยำลองเบิ่งครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องใส่หัวจิงไข่แน่ใบมะกรูดแน่ครับข่าอ่อนต้มแซ่บให้มันสีส้มๆจังหน่อยซีมึงดูระเบิด
เปิดที่เขาหาแล้ว
แซ่บ อันนี้คือ ส้มตีนงัวพี่น้อง สามารถเฮ็ดได้หลาย วิธีคือกันครับอันนี้เอามาต้มแซ่บหรือว่าพี่น้องเอาไปกินแบบ สดๆก็แซ่บเป็นส้มตีนแบบ มีให้พี่ให้น้องเขาครับสามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยครับเด้อส่วนมากที่เป็นพวกเอ็นครับ อืม อืม ออกคุณส้มจังหน่อย แต่ว่า
นี่ก็มา
ความกรุบคือเก่า
อืมก็มากันมา
มาก็เอาเลยครับ นี่พี่น้องเบิ่ง เอ็นครับ ความแสบมาจากโลกระเบิด
สองหมื่น
ต้มยำหรือว่าต้มแซ่บ แบบ สูตรฝีมือพ่อดำ ฟังเสียง พี่น้องตัดหญ้าไปนำ
อุ้ยเอ็นเอ็นเอ็น
นั่นใส่เลย นุ่มเบิด เราพอดำไปสดน้ำก่อนน้ำนัวแห้งเลย ต้มแซ่บน้ำข้น บริเหตุวิธีพี่น้องเมืองซ้ำ เอ็น ผู้เพิ่นบ่อยากต้มแซ่บกะเอาไปกินแบบส้มตีนก็แซ่บพี่น้อง
วันนี้ก็มาจับ ญาติได้ล้างมือ
โอ้ล้างกะล้างบ่ ล้างมือซื่อๆ อืม ห้องทองครับ อืม ครับ อืม พอดีแล้วเบอร์ เลิกโรงเรียนมาพอดีครับ จัดเลย เอ็นแก้ว กระปุกละกิโลพี่น้อง แบบว่าส้มมันเราบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่า อยู่ในส้มตีนมันก็มีส้มอยู่แล้วนะครับ เราก็เพิ่มความนัวเข้าไปแล้วก็ความหอมของสมุนไพรครับ จัดไป ตอนนี้ไงเลย
อืม
ยานบ่หอม ใส่ฮอตใบกะเพรา อืมนัวคัก บู <laughs> ส่วนมากส้มตีนเนาะเพิ่นก็สิเอาไปกินกับตำบักหุ่งครับ
ขอหน่อยมา
เอ้า เผ็ดบะ
สดน้ำลายเกินแส แสบคอเลย
ว่า ใช้ทั้งพริกเผา แล้วก็พริกผงนำครับ
พริกแกงเนาะ
อืม ในรสชาติแห้ง เนาะ บ่ตักบ่อย่าให้ที่แหละ <laughs> ระเบ้อเพชรพี่น้องเอ้ยเอ้า
เอาไปได้ไหม ตักยามา เพราะว่ามันนุ่ม
อืมยุบอร่อย <laughs> เห็ดเป็นกับแกมก็ดีครับ น้ำนี่ก็ลองดีขนาด ซื้อไปลองเบิ่งพี่น้องเลย เพราะว่าอันนี้ก็คือ ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดส้มตีนเนาะพี่น้องเนาะทั้งเผาทั้งต้มให้มันเปื่อย แล้วก็เฮ็ด อืม อิ่มหมดเลยเบิด <coughs> อืม ครับ บรรยากาศเสียวเอาครับคือฝนสิตกพี่น้อง แดดก็แดดแบบฮ้อนๆเลยมื้อนี้ปิดเลยระเบิดติบข้าว เอาแซ่บๆครับฝากพี่น้องเฮานี่เด้อครับเด้อส้มตีนงัวนี่ อันนี้ส้มตีนงัวแต่ว่าพอดำเอามาเฮ็ดต้มแซ่บพี่น้องเอ้ยเอามาลองเบิ่งพี่น้องก็อยากกินก็เฮ็ดลองเบิ่งครับหรือว่าเอาไปกินแบบเป็นส้มก็แซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นส้มพอดำก็กินดูแล้วก็เลยอยากลองเบิ่งว่า เอามาต้มแซ่บมันสิแซ่บบ่ก็แซ่บอีหลีครับเพราะว่า ในตีนงัวเฮามันเปื่อยมันก็สิมีความกรุบแล้วก็มีความนุ่มบ่เหนียวครับ เนาะ หรือว่าพี่น้องต้องการหยังครับสามารถใต้คอมเมนต์พอดำเข้ามาได้พี่น้องเด้อหรือว่าพี่น้องอยากให้พอดำเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งครับ ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้ น้องกันพอดำเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องแซ่บๆครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ทุ่งนาเฮาอยู่ ฝากพี่น้องในระเบ้อพอดำกินน้ำก่อน
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ฮักนก ชาแนล เพจจริงแน่ด้วยครับ แล้วก็มี
อืม อิ่มมีเพียงมัน
ไข่ลูกเป็ด
ไข่ลูกเป็ด
แคบหมู
แคบหมู
แล้วก็
น้องงัว
งัวแล้วก็
เฮ็ด
เห็ด
แล้วก็ กำลังเลิกโรงเรียนมาพี่น้องพ่อมหิวข้าว แต่ละมื้ออยากกินแต่ตำบักหุ่งมามื้อนี้ขอสดน้ำแบบ อุ่นๆจักหน่อย
ส้มตีนงัว
ส้มตีนงัวฝากด้วยนะครับเด้อส้มตีนงัวกับปุกละ กิโลหนึ่ง <laughs> เอาใต้คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องต้องการหยังครับสามารถสอบถามเข้ามาได้บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ก็ดีทาง Facebook ก็ดีทาง TikTok ก็ดีได้อพี่น้องเด้อเห็นพระดำกดไลค์ด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ